วันนี้ก็ ชิวๆนะฮะ กลับมา ไลฟ์กัน วิธีตั้งค่ากล้องให้ดู Cinematic นะครับ วันนี้เราเอากล้องDSLR มานะครับ เป็น Canon นะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยวิธีตั้งค่ากล้องให้ดู Cinematic เนี่ย มันก็ใช้ได้กับกล้องทุกรุ่นใช้แบบเดียวกันหมดเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะเรามาคุยกันแบบง่ายๆแล้วเดี๋ยวจะให้ดูหลังกล้องนะครับว่าเราตั้งค่ายังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่ใช้ DSLR mirrorless อะไรพวกนี้อยู่ แล้วอยากจะตั้งค่ากล้องให้มันถ่ายออกมาแล้วมันได้ film look มันดูแบบมันดูเหมือน movie มันดู cinematic อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทำไงบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกนะครับ อันนี้เราก็ไลฟ์กันง่ายๆนะฮะใครที่ชอบเกี่ยวกับวิดีโอ production นะครับผมชื่อบัตนะครับหรือเรียกว่าบัดดี้ก็ได้ครับทำวิดีโอ production ที่อเมริกามา 20 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็คนที่ชอบด้านนี้นะฮะวิดีโอ production ถ่ายตัดต่อมือถือกล้องเล็กกล้องใหญ่ หรือว่า ไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับคนทำงานฟรีแลนซ์ที่อเมริกาหรือว่า เบื้องหลังอะไรพวกนี้นะครับ ก็ Subscribe ช่องนี้ไว้เราก็จะมีอะไรต่ออะไรพวกนี้มีทั้งมีความรู้แล้วก็มีอะไรชิลๆง่ายๆถ่ายเบื้องหลังมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ชอบ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ Subscribe ไปเลยนะครับวันนี้เราก็มาไลฟ์คุยกันนะครับง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตั้งค่ากล้องยังไงให้มันดู Cinematic นะครับคือพอมันดู Cinematic ปุ๊บเนี่ยก็มันก็จะดูแบบมันเหมือน film look มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณถ้าใช้กล้องดิจิทัลอยู่แล้วหรือว่าใช้ Canon ใช้ mirrorless อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าแบบว่าบางทีกล้องพวกเนี้ยมัน ข้อดีของมันที่เราชอบผมคิดว่าคงจะเหมือนกันก็คือว่ามันถ่ายแล้วมันได้แบบมันได้ depth of field มันมีความ หน้าชัดหลังเบลออะไรพวกเนี้ยนะครับ ขึ้นมาเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้แบบว่า ดูสวยขึ้นแต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันมีก็คือว่ามันมีความเป็นดิจิทัลอยู่ นะครับคือมันมีความ sharp ความคมอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็มีทิปเล็กๆน้อยๆนะในการตั้งค่ากล้องพวกเนี้ยให้มันดูถ่ายออกมาแล้วมันดูแบบ Cinematic ให้มันดูใกล้ film look มากที่สุดนะครับ มันตั้งยังไงใช่ไหมอะเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวจะ กลับ จอก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเคนี่ก็มาอยู่ที่ระเบียง สบายๆนะครับ วันนี้เราใช้กล้องตัวนี้มานะฮะก็คือ Canon นะครับเราเอา Canon 5D Mark IV มานะครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้คือ 24-70 นะครับ 24-70 f 2.8 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น L lens ของ Canon เหมือนกันนะฮะซึ่งจริงเซตนี้มันก็คือเซตที่ใช้ถ่ายภาพนิ่งอะแหละนะครับแต่ว่า คุณจะเห็นว่ามันมี rig มีอะไรอยู่คือผมก็ไว้ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะเรามาคุยเรื่องการตั้งค่ากล้องกันนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับ ค่ากล้องพวกนี้นะครับไม่มี card ในกล้อง ถ้าเรามาข้างหลังนะฮะเรามาข้างหลังกล้องพวกนี้นะครับมันก็จะมี setup ให้ใช่ไหมครับมันก็จะมี setup ให้เซตหลายๆอย่าง บางคนถ้าพอมีความรู้อยู่บ้างก็คงจะเข้าใจนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราต้องเซตนะครับสิ่งแรกเลยเราต้องรู้กันว่าเราจะถ่ายภาพ อะไร ด้วยไซส์ขนาดไหนนะครับไฟล์เป็นยังไงอันนี้มันก็มีให้เลือกเห็นไหมฮะเป็น 4K ถ้าสังเกตดูจะเป็นแบบ 4K ตัวนี้คือ 29.97 นะครับหรือว่าตัวนี้ เป็น 4K แต่ว่าเป็น 23.98 เนี่ยเห็นไหมครับ 23.98 หรือว่า 29.97 หรือว่าลงมาเป็น Full High Def ธรรมดานะครับก็จะมีอันนี้เป็น 59.94 เฟรม per second นะครับหรือว่า จะมันก็จะมี option ให้เลือก มากขึ้นมาอีกแล้วแต่กล้องของคุณนะครับว่ามี option อย่างไรบ้างแต่ปกติแล้วผมมั่นใจว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นะครับ ต้องมี High Def แน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นกล้องรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มถ่าย 4K ได้แล้วคำถามก็คือว่า ไอ้ตรงที่มันเนี่ยมันตั้งขึ้นมาเนี่ย frame per second เนี่ย ตัวนี้คือตัวที่สำคัญที่สุดนอกจากขนาดสมมุติว่าคุณจะเลือกเป็น Full High Def เป็นอย่างนี้ธรรมดา นะครับ Full High Def ไซส์ธรรมดาของ Full High Def มันก็คืออันนี้นะครับ1920 คูณ 1080 นะครับแต่ว่าตัวที่สำคัญคือ frame per second นะครับที่คุณจะต้องเลือกนะครับก็คือ 29 23.98 หรือว่า 25 อะไรก็แล้วแต่นะฮะที่ คือถ้าคุณอยู่ที่เมืองไทยนะฮะมันก็จะมี option ให้เลือกเป็นแบบเป็น PAL เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าพอเป็น PAL ปุ๊บมันก็จะ เป็น 25 frame per second นะครับ แต่ว่าถ้าที่นี่ก็จะเป็น 24 frame per second หรือนะครับ 29.98 เนี่ยก็ใช่ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับโอเคต่างกันนิดเดียวนะครับเวลาคุณจะเลือกให้มันดู film look เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องเลือกก็คือตัวนี้นะครับเลือกให้มันเป็น20 24 หรือว่า 23.98 24 หรือ 25 เฟรมถ้าคุณใช้ถ่ายแบบ PAL นะครับ per second มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเลือก frame rate พวกนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า motion เวลาคุณเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยสมมุติคุณดูมือผมใช่ไหมครับการเคลื่อนไหวของมืออย่างเงี้ย นะครับถ้าเป็นตาคนเนี่ยคุณลองเอามือแกว่งข้างหน้าคุณน่ะคุณจะเห็นความมันมีความเบลอใช่ไหมครับมันมีความเบลออยู่บ้างนะครับมันจะทำให้ ภาพวิดีโอที่คุณถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันจะดูเป็นเหมือนจริงมากขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณตั้ง frame rate สูงเนี่ย มันจะความเบลอ motion blur อะไรตรงที่มันเกิดขึ้นหน้าจอกับมือเนี่ยมันจะไม่เหมือนจริงนะครับซึ่ง เราเอาเลือกเฉพาะ frame rate สูงเนี่ยที่บางที 60 เฟรมหรือว่าบางคนอาจจะเป็น 120 หรืออะไรพวกนี้เราเลือกไว้เฉพาะถ่ายตอนที่เราต้องการเอาภาพนั้นๆไปทำ slow motion เท่านั้นนะฮะถ้าไม่ทำ slow motion ไม่ต้องเลือกนะครับผมแนะนำให้เลือกมาที่ 24เนี่ย23 98 24 หรือว่า 25 frame per second อันนี้คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องเลือกก่อนที่คุณ จะถ่ายนะครับ ก็คือพอนี้ปุ๊บคุณจะได้มีความเป็น Cinematic มากขึ้นละ อ่ะคราวนี้ลองดูตัวต่อไปที่คุณควรจะเลือกนะครับ ก็คือตัวนี้ตัว K นี่เห็นไหมฮะคือ K นี่คือค่า Kelvin หรือว่าคือ ค่า White Balance นั่นเอง แต่ละกล้องแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีoption เยอะแยะเป็น AWB นี่ก็คือ Auto White Balance นะครับ Auto White Balance เนี่ยสิ่งที่ทำก็คือความฉลาดของกล้องเนี่ยมันก็จะปรับแสงให้คุณตลอด มันก็จะปรับแสงไปเรื่อย พอคุณไปที่แสงที่มัน มีความสว่างมาก เป็นสีฟ้ามาก มันก็จะปรับให้เป็นใกล้เคียงนั้นพอคุณหันกล้องมาอีกทางเข้ามาในห้องที่มีความเป็นสีเหลืองมาก มันก็จะ auto มันก็จะ shift แสงก็จะ shift ปรับให้คุณ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายวิดีโอไม่แนะนำ นะครับให้แบบปรับพวกโหมด auto ต่างๆ พวกนี้ควรจะมาที่โหมด manual นะครับ โหมด manual ก็คือว่าปรับค่าแสง เดี๋ยวเราว่างๆ เราจะมาคุยกันเรื่องค่าเคลวินของแสงตรงนี้นะครับ แต่ว่าเอาเข้าใจง่ายๆ สมมุติคุณไปอยู่ข้างนอก outdoor เนี่ยแสงยิ่งสว่างมากๆ อยู่บนพระอาทิตย์เนี่ยแสงสว่างแบบขาวสว่างเนี่ย มันค่ามันก็จะอยู่ประมาณแถวเนี้ยประมาณ 5,600 อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณมาอยู่ในห้องที่เปิดไฟสีเหลืองๆอุ่นๆเนี่ยค่าเคลวินมันก็จะต่ำลงนะครับมันก็อาจจะต่ำลงมาจนเป็นถึงแบบ3,800 หรือว่าอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ 3,600 3,800 อะไรพวกนี้นะฮะคร่าวๆนะฮะก็คือว่าพอแสงมันยิ่งอุ่นมากนะครับ แสงมันยิ่งมีความเป็นสีเหลืองมากตัวเลขมันก็จะต่ำลงพอแสงมีความสีฟ้ามากขึ้นมันก็จะ สว่างมากขึ้นเป็นขาวเป็นฟ้ามากขึ้นตัวเลขมันก็จะสูงมากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเซตแล้วก็เซตให้เป็นมาตรฐานไว้นะครับเวลาคุณจะถ่ายคุณก็ต้องปรับทุกครั้งนะครับ ให้มันตรงกับแสงที่คุณจะถ่ายนะครับเวลาคุณไปตัดต่อทำสีแล้วสีมันก็จะไม่หลอกนะครับมันก็จะโอเคมากขึ้นนะครับคราวนี้ ตัวต่อไปที่คุณจะต้องปรับนะครับคืออะไรสมมุติผมมาหน้าจอนี้ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องปรับปกติแล้วเนี่ย ขึ้นอยู่กับกล้องนั้นๆนะฮะแต่ว่าอย่างกล้องพวกนี้ ค่าข้อกล้องกับเลนส์นะฮะมันจะไม่เหมือนกันแต่กล้องตัวนี้คุณจะสังเกตตัวแรกนี่เลยคือ shutter speed shutter speed เนี่ย มันจะตามกับ frame rate ที่คุณตั้งไว้ตอนแรกใช่ไหมคุณตั้ง frame rate ไว้ตอนแรกเท่าไหร่24 สมมุตินะครับ 24 เพราะฉะนั้น shutter speed เนี่ยมันก็จะต้องคูณ 2 เท่านะครับแต่เนื่องจากเราใช้กล้องที่มันเป็นกล้องถ่ายรูปเป็นหลักเนี่ยมันจะไม่ exactly number แต่ว่าเราก็เอาเบอร์ที่ใกล้เคียง สมมติเราตั้งไว้ 24 24 คูณ 2 เท่าไหร่ครับ ก็เป็น 48 48 ในนี้มันไม่มีเห็นไหมครับ มัน 50 40 แล้วก็ไป 50 เลย หรือว่า 60 เลย เราก็สามารถจะเลือกที่ 50 ได้นะครับ เพราะฉะนั้น จำง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องลงเชิงลึกมากมาย เราเอาเข้าใจง่ายๆว่า shutter speed ปรับให้มันเป็น 2 เท่าของ frame rate ถ้าเราตั้ง frame rate ไว้จะถ่าย slow motion ด้วย แล้วตั้ง frame rate ไว้ 60 frame per second อันนี้คูณ 2 เข้าไปก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะกลายเป็น 120 นะฮะ พอ 120 อย่างที่บอกนะฮะ อันนี้มันเป็นกล้องถ่ายรูป เพราะฉะนั้น กล้องถ่ายรูปที่ถ่ายวิดีโอได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับมันก็จะกลายเป็น 125 มันจะไม่ exactly อ่ะ อันนี้คือปรับนะครับ เราได้ไปแล้วนะ frame rate ไปแล้วนะครับ 24 frame per second มาตั้ง shutter speed ตัวนี้นะครับ พอให้มันเป็น 2 เท่า พอหลังจากนั้นเนี่ยตัว f stop เนี่ย f stop เนี่ยคือเอาเข้าใจง่ายแล้วกันนะ คุณยิ่งตั้งตัวเลขต่ำเนี่ย คุณจะได้ความเบลอของด้านของกล้องด้านหลังมากขึ้นนะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ f stop นี่ขึ้นอยู่กับเลนส์นะครับ ขึ้นอยู่กับเลนส์ เลนส์ตัวนี้เนี่ย ความสามารถของมันเนี่ย 24-70 ถ้าคุณสังเกตดูตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะบอกเลยว่า สามารถได้ถึงต่ำกว้างได้ถึงความเร็วของกล้องความเร็วของเลนส์ตัวนี้ได้ถึง 2.8 แปลว่าจะทำให้มี เวลาคุณถ่ายแล้วเปิดต่ำเนี่ย ข้างหลังจะเบลอมาก คุณก็จะได้ภาพที่สวย นะครับอ่ะเราตั้งมา 3 จุด 3-4 จุดแล้วนะอ่ะเครื่องบินบินผ่านพอดี <laughs> ไม่รู้จะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่าตั้งมา 3 จุดแล้วนะ ทวนนะครับ ข้อที่ 1 คือ frame per second นะครับ frame per second คุณตั้ง 24 frame per second หรือ 25 frame per second ถ้าคุณอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ถ้าเป็น PAL นะครับ ข้อที่ 2 คุณตั้งตัว shutter speed ให้เป็น 2 เท่าของ frame per second นะครับ ส่วนข้อที่ 3 นะครับ คุณตั้ง f stop เนี่ย ถ้าคุณอยากให้ข้างหลังเบลอมากๆ คุณตั้งให้ตัวเลขต่ำสุดนะ เราไม่ต้องลงเชิงลึกนะ เอาเข้าใจง่ายๆ เสร็จแล้วตัวต่อไปคือ ISO นะครับ ISO เนี่ยง่ายๆ มันคือเพิ่มแสง อันนี้ขึ้นอยู่กับกล้องของแต่ละคนนะครับ มันไม่เหมือนกัน แต่อย่างกล้องที่ผมใช้เนี่ย เขา recommend ว่าถ้าคุณจะถ่ายวิดีโอเนี่ย เปิด ISO ต่ำสุดที่ 400 ไม่ต้องต่ำถึง 100 นะฮะ อาจจะต่ำสุดที่ 400 นะครับ แล้วถ้าคุณถ่ายแล้วแบบมันมืด แสงมันไม่พอ แสงไม่พอปุ๊บ คุณค่อยเพิ่ม ISO มากขึ้นนะครับ พอเพิ่ม ISO ขึ้นแสงมันก็จะพอ เพิ่มได้ถึงมากแค่ไหน ก็คำตอบคล้ายๆเดิมขึ้นอยู่กับกล้องของคุณ แต่ว่าคุณจะต้องดูด้วยตัวคุณเองว่า เพิ่มได้มากจนกระทั่งไม่รู้สึกว่ามันมี gain ถ้ามันมี gain ยิบยิบยิบขึ้นที่หน้าจอแสดงว่าเพิ่มเยอะเกินไปแล้วซึ่งปกติกล้องพวกนี้ low light นี่คุณถ่ายแบบจุดเทียนก้านเดียว คุณก็ถ่ายได้สบายๆแล้วอะเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับ กล้องพวกนี้นะครับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ 1 ตั้งค่า frame rate 24 frame per second 2 มาที่นี่ shutter speed เป็น 2 เท่าตัว นะครับ 3 ตั้ง f stop ให้ต่ำคุณจะได้ depth of field เยอะก็คือหน้าชัดหลังเบลอมากขึ้น